อ่าหลังจากที่เรานะครับ นะพักซอสให้มันเย็นนะครับนี่มันก็จะ เหนียวข้นนะครับประมาณนี้ทอดปลาร้อนๆนะครับมาราดนะครับแบบนี้เห็นไหมเห็นซอสไหม ซอสเนี่ยเข้มข้นมากนะครับไม่ต้องราดเยอะเนาะ เพราะว่าซอสของเรานะครับเข้มข้นมากนะครับ
ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อ่าก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวซอสกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะวันนี้ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับแบบนี้นะใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะครับ นี่ อันนี้นะครับประมาณเอ่อสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับใส่แบบนี้ไปก่อนได้เลยนะครับนะจากนั้นใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบห้าช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำเปล่านะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นตามด้วยซอสแม็กกี้นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นนะครับตามด้วยผงซุปปลาแห้งหรือว่าฮอนดาชินะครับตัวนี้เนี่ยจะให้กลิ่นที่มีแบบว่าเป็นความหอมๆนะครับนะ แล้วก็มีกลิ่นปลาแห้งนะครับช่วยเพิ่มความอร่อยนะหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะครับหาซื้อไม่ยากนะบอกเลยนะครับว่าลองหามาใส่ดูนะครับอร่อยแน่นอนนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรานำไปขึ้นตั้งไฟเลยนะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับก็นำทุกอย่างนะครับมาขึ้นตั้งไฟแบบนี้เลยนะครับนะ จากนั้นนะครับก็เปิดไฟกลางนะครับค่อนไปอ่อนนะรอให้น้ำตาลละลายนะครับนะ ส่วนนี้นะครับบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้ก็คือหอมกลิ่นนะครับฮอนดาชิที่เราใส่ลงไปนะครับนะผสมกับกลิ่นน้ำปลากับตัวกลิ่นน้ำตาลนะครับนะ ช่วยให้มันมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ อ่าหลังจากที่น้ำตาลเริ่มละลายนะครับเราจะเปิดให้เขาแบบเดือดปุดๆแบบนี้นะครับนะไปประมาณห้านาทีนะครับนะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวมันจะเดือดแล้วก็ล้นกระทะนะครับนะอันนี้ต้องระวังด้วยนะนะครับ เดือดแค่ห้านาทีพอนะครับนะ อ่ะหลังจากที่เดือดจนครบห้านาทีนะครับดูนะสูตรนี้ไม่ต้องเคี่ยวนานนะครับนะซอสมันจะเริ่มข้นนะ ข้นมากนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นมันจะข้นอีกนะครับนะอ่ะ จากนั้นเราปิดไฟเลยนะครับแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นนะ อ่าหลังจากที่เรานะครับ นะพักซอสให้มันเย็นนะครับนี่มันก็จะ เหนียวข้นนะครับประมาณนี้นะเห็นไหมข้นมากนะจากนั้นวันนี้นะครับผมใช้ปลากระพงนะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะครับนะทำให้ดูนะครับทอดให้กรอบนะครับจะใช้ปลานิลปลาทับทิมหรือปลาชนิดอื่นไม่หรือว่าจะเป็นปลาดุกปลาช่อน ทอดกรอบๆนะครับได้หมดเลยนะวันนี้ไม่ทำน้ำยำให้ดูนะครับนะเน้นตัวซอสนะครับอ่ะ แล้วก็ทอดปลาร้อนๆนะครับมาราดนะครับแบบนี้เห็นไหมเห็นซอสไหม ซอสเนี่ยเข้มข้นมากนะครับไม่ต้องราดเยอะเนาะ เพราะว่าซอสของเรานะครับเข้มข้นมากนะครับ นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ปลาทอดราดน้ำปลานะเดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับน้ำปลาสูตรนี้เนาะอ่ะ ให้ดูนะครับมันค่อนข้างเข้มข้นนะ ปลาทอดกรอบๆนะครับ เวลากินนะครับก็ จุ่มน้ำปลานิดนึงนะครับใครจะทำน้ำยำเพิ่มนะครับได้เลยเนาะ ชิมนะครับ บอกเลยครับว่า น้ำปลาทอดราดน้ำปลาสูตรเนี้ย คือแบบ เข้มข้นมากนะครับ นะกินกับปลาทอดกรอบๆเนี่ยอร่อยมากนะครับนะตัวรสชาตินะครับจะมีความแบบเค็มๆนะครับหวานๆหอมกลิ่นฮอนดาชินะครับหอมกลิ่นน้ำปลานะ รสชาติเนี่ยค่อนข้างกลมกล่อมนะครับไม่หวานจนเกินไปนะครับ อร่อยมากนะครับนะ อร่อยมากจริงๆนะครับนะก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับนะหรืออยากให้ทำเมนูอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ